ามเจ็ด
บวกหนึ่งห้าศูนย์
บวกหนึ่งห้าศูนย์
ได้คะแนนแย่รู้เลย
แปดแปดเจ็ด
ถูกสามหกศูนย์
สามหกศูนย์บวก
บวก สี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ดเท่ากับ อุ้ยตองเจ็ดเลยเจ็ดสามตัว
เจ็ดหก
เออ
หนึ่งหนึ่งหกเก้าสี่
หนึ่งหกเก้าสี่บวก
สองเจ็ดห้าสี่
สองเจ็ดห้าสี่เท่ากับ
สี่สี่แปด
เออโหเก่งอ่ะ อ่ะข้อต่อไป
สี่สี่แปดแปดสี่สี่แปด
เออ สี่สามตัวแล้วก็แปด ถูกไหม
ผิด
อืม
พูดผิดผิดตอบสามเก้าเก้าเก้าเอ้ย
อะไร
ถูกป่ะ
สามเก้าเก้าสอง
อ้าว
อะ
จ้ะ
สามเก้าเก้าสอง
สามเก้าเก้าสอง
ห่างไปกันไปเยอะมากเลย
อืมอืมอืม
สามสี่สองสี่
สามสี่สองสี่บวก
ได้คะแนนแย่
สองสองเก้าแปด
เท่ากับเจ็ดไอ้ห้าเจ็ดสองสอง
หกสี่หกห้าห้า
สี่หกห้าห้าบวก
สามเก้าสี่หก
สามเก้าสี่หกเท่ากับแปดหกศูนย์หนึ่ง
ถูกจีบอกบ้าง
ถูกไหมฟูจิอ่ะ ถูกแล้วอ้าว
สามหกหกเจ็ด
บวก
สองห้าสองหก
สองห้าสองหกเท่ากับหกหนึ่งเก้าสาม
ถูก
หกสองแปดเจ็ด
หกสองแปดเจ็ดบวก
หนึ่งสามศูนย์สี่หนึ่งสามศูนย์
หนึ่ง สาม
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่เท่ากับเจ็ดห้าเก้าหนึ่ง
ถูกห้าสองเก้าสาม
ห้าสองเก้าสามบวก
สามห้าหกหนึ่ง
สามห้าหกหนึ่งเท่ากับแปดแปดห้าสี่
ถูกทำไมไม่ผิดเลยสักข้อหนึ่ง
โอ้ยเก่งอ่ะ
นี่ล่ะ
ไม่แน่ยังไม่ผิดเลย
แล้วลงมาได้หกสิบหกสิบเจ็ดรู้เลย
แปดสามห้าสอง
แปดสามห้าสองบวก
หนึ่งห้าแปดเก้า
หนึ่งห้าแปดเก้าบวกเก้าเก้าสี่หนึ่ง
หกข้อท้ายแล้วแล้วจบแล้ว
เออ
หกสามหกศูนย์
หกสามหก
เขียนเหมือนเลขเก้าแต่ที่จริงเป็นเลขสี่
ศูนย์ บวก
เจ็ดหนึ่งสี่แปด
เจ็ดหนึ่งสี่แปดเท่ากับหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยแปด
ถูกเดี๋ยว
อันนี้เขียนเป็นเลขสี่แต่ต้องแก้ใหม่เพราะมัน
สิบสี่มาลบคะแนนให้หน่อย
รวมเลยรวมเลย
ลบไม่เป็นลบไม่หน่อย
ทำไงอ่ะ อ่ะแล้วแล้ว
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยว